สวัสดีค่ะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล มารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในวัตถุมงคล เป็นมีดหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ จะเป็นด้ามงาฝักไม้ งาฉ่ำๆเงาๆนะคะ สมบูรณ์ทั้งด้ามและฝัก ใบมีดตอกลายน่องสิงนะคะ เฉพาะใบก็5 นิ้ว รวมด้ามฝักก็9 นิ้ว สวยพกพาสะดวกพกพาง่ายนะคะ วันนี้ก็ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่าน ที่รักศรัทธา ในวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ ท่านที่ผ่านเข้ามาชมแล้วสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือแอดไลน์มาได้ ที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ท่านที่ผ่านเข้ามาชมท่านใหม่ๆที่ผ่านเข้ามาชม จะได้ไม่พลาดรีวิว คลิปใหม่ๆที่ได้นำลงมาลงนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เฉพาะใบ 5 นิ้วรวมด้ามฝัก 9 นิ้ว ทักทายมาพูดคุยเพิ่มเติมได้เลยหรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ